บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงเฮฮาหน้าผับ ตอนลิเกหลงโรง
อ่าปรบมือพวกเรา อ่า
โรเบิร์ตสิทธิ์หัวหอม
อ๋อ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพ
ครับ
คุณพ่อนุ้ย
ครับผม
ก่อนที่ทีมงานโรเบิร์ตสิทธิ์หัวหอมจะทำการแสดงนั้น
เออ
เดี๋ยวขอให้ศิลปินลงไปเรี่ยไรน้ำใจสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
มึงจะมาเลี่ยลายทำไมกูหามึงมาในแสนสองนะเนี่ย มึงจะมาเดินเลี่ยลายเอาตังค์พวกกูอีกเหรอ
หามาเท่าไหร่นะ
แสนสอง
ทำไมล่ะครับหัวหน้า
เขาให้แสนสองมาบอกกับคณะสี่พัน
โอ้โหนี่กูอมขนาดนี้เลยเนี่ย
กล่าวขอบพระคุณคุณพ่อนะครับ
อ่าอ่าอ่า
งั้นวันนี้พิเศษสุดเลยเราแสดงแบบชุดใหญ่มีลิเกรับเชิญ
ชุดใหญ่ เหรอเหรอลูก
มีพระเอกสันขวานหมามาด้วย
สันขวานมาด้วยเหรอลูก
มาครับ
วันนี้เล่นคู่กับรักแท้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ไอ้แกมาด้วยมันต้องอย่างนั้นหนูหนูคือโรเบิร์ต
ครับผมแม่ฮะแม่เมื่อก่อนมีแม่ยกเยอะมากเล่นที่จันทบุรีได้แม่ยกเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
เอาเลย โอ้
พาไปนอนที่บ้าน
เป็นไงลูก
พายุฤดูร้อนเข้า ทุเรียนหล่นใส่หน้าผมก็เลย พักการแสดงแต่ก็มีรุ่นลูกๆครับคุณพ่อออกแขกหน้า
ถูก
เดี๋ยวประหยัดด้วย
เวทีเลยเชิญทีมงาน
เอาเล่นเลยลูกเล่นเลย
ประหยัดด้วยครับ
เฮ้ฮัชชา
เดี๋ยวตบรางวัล โอ้ มากันพึบพับเลย
เฮ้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 
เฮ้เฮ้เฮ้ ลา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 
ปลาดุกปลาดุกดุกดิกเอามาผัดพริกอร่อยดีเฮ
อร่อยดีเฮ
อ่ะ
สุรากินกับเหล้า
แปลว่าเรา
กินแล้วเมาก็เดินโซเซ
แบง ทะเลวังกาลิเกมาท่ามาเท
ผมน้องสอนรามน้ำเพชรครับ
หนูคือใครลูก
ชื่ออะไรครับ
สอนเขียวปั๊มเจ็ดครับ
แล้วตัวไหนออกก่อนนะ
พระเอกออกก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชมการแสดงเลยบอกก่อนเดี๋ยวคุณพ่อจะรู้ไม่มีสินน้ำใจให้รางวัลกับนักแสดงด้านหน้าเวทีบ้างหรือครับ
รับรางวัลลูก
ครับผม
เดี๋ยวพ่อจะตบรางวัลให้
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
นี่เอา
ทำอะไรอ่ะ
ตบรางวัลใครจะเอาอีกลูก
ผมผมดีแล้วครับ
เอามีแล้วหนูว่าลูก
ฮะ ว่าแล้วทำไมดึงเข้ามา
งั้นชมลิเกเลยครับ
ผมไปนั่งดูใกล้ๆได้ไหม
เชิญเลยครับ
โอ้ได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 ้
อยากสัมผัสลิเกเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปนั่งดูนู้นลูกชอบคนไหนก็ให้รางวัลเขาลูกเล่นเรื่องอะไรวันนี้เล่นเรื่องอะไร
ไปเลยพ่อ ครับพ่อครับ ครับ
ชเวลองข้างรักครับ
ชเวลองข้างรัก
ครับผม ฉากแรกพบกับพระเอกของเราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยพ่อครับ
เอาไอตัวนี้ไม่ได้เล่นเหรอใส่เครื่องเพชรมาเนี่ย
เล่นไม่ได้หรอกครับเพราะแม่ยกหึง
โอ้โห
เล่นแล้วจะมีคนมาติดมาหอมแก้มมาคุณแม่เขารับไม่ได้เดี๋ยวเขาเอาฉากคืน
โอ้ เอาฉากแรกขอดู
พบกับพระเอกของเราเลย
อ่า
พอผมโผล่ออกมาจากฉาก สาวๆก็ทัก กันแซงแซ่แม่สาวคนนักสะกิดแม
สะกิดว่าไง
่ วันนี้พระเอกใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่พระเอกหรอกแม่จ๋า ผมคือชยามิตรชัย
โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเหรอครับชยาไม่ใช่ครับ
ชยาชยา
พ่อครับแต่ผมเคยดูในจอทีวีครับ
ทำไมลูก
ชยาเขาหุ่นโชโชองซ้อนจะแอนไม่ใช่เหรอครับอันนี้ทำไมอ้วนเป็นหมีควายอย่างนี้ล่ะครับพ่อ
อ๋อเลนขยายฮะ
โอ้
เมื่อก่อนก็หุ่นดีครับหลังๆไม่ยกเยอะเอาอาหารมาให้กินชายาก็อดใจไม่ไหวฮะ
โอ้
พ่อครับผมขอตบรางวัลชยาหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยลูกมาเลยลูก
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับผมผมพอมีตังค์อยู่แล้วฮะไม่ต้องการครับ ผมว่าให้หัวหน้าวงดีกว่าฮะ หัวหน้าวงฮะ
เอาฝากไปให้ชยาด้วยแล้วกันนะเอาตบหนักๆเลยนะลูกนะ
ผมได้ได้มาเมื่อกี้ยังใช้ไม่หมดเลยนะ ครับ
อ่ะมีอะไรแนะนำเลยลูก
เกิดมาทุกวันนี้ชายาลำบากเลย
ไอ้หนูเป็นเป็นอะไรเนี่ย
เป็นแล้วครับพ่อ
เป็นอะไรลูก
คุณน้าครับ
เป็นอะไร
ขอขอบคุณคุณน้ามากนะครับ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ถ้าผมไม่ได้คุณน้าช่วยผมคงตายแน่ฮะ
หนูเป็นอะไรลูก
ผมเป็นลิเกอาภัพอับโชคมีโรคประจำตัวฮะ
เป็นโรคอะไร
เป็นโรคอะไรครับ
พระพายข้างสุกร
อะไรครับพระพายข้างสุกร
เอ้าลมบ้าหมูฮะ
โอ้โห ลมบ้าหมูก็บอกลมบ้าหมูมาบอกพระพายข้างสุกรจะรู้ได้ไง
ไม่ได้ครับวันนี้เล่นเป็นลิเกเป็นเจ้าฮะต้องพูดคำราชาศัพท์
ไอ้อย่างราชาศัพท์เนี่ยคำนี้นี่เขาเรียกอะไรลูก
ว้ายพูดตีปากตีปาก อย่าพูดคุณน้าครับ
เอาไม่เรียกแล้วเรียกอะไร
เขาเรียกพระพายผ่านอาหารบูดฮ่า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 
พระพายผ่านอาหารบูด
ข้าวนะ
ที่ออกมาจากเนี่ยนะ
พูดตีปากตีปาก
หยาบมาก
อย่าพูดคุณน้ามันดูไม่สุภาพฮะ
แล้วแล้วเขาเรียกอะไร
เขาเรียกภัทราวดี
โอ้ภัทราวดี
ฮะ
และอยู่ลึกเข้าไปในภัทราวดีอ่ะ
อ๋อที่ดันก้อนออกมา
อ๋อ
ไอ้ เตะปากเตะปาก ไอ้บ้าไปเรียกได้ไง
อ๋อพระสุพิตาฮะ
ไม่เคยเห็นเขาเลยอ่ะ
อ๋อคงไม่ได้เห็นเขาหรอกฮะเขาโดนบดบังด้วยภัทราวดีฮะ
โอ้
ยามใดที่พระสุพิตาเบ่งบานออกมาจากภัทราวดีแสดงว่าเขาโดนคุกคามจากหลวงฤทธิ์ฮะ
อืม ฤทธิ์ที่ลง
ฤทธิ์สีดวงฮะ ครับผม
เป็นจังหวะเดียวที่นางเอกเดินทางมาถึง
นัดแฟนเอาไว้
นางเอกมาแล้วครับพ่อ
อ่านี่อะไรมาร้องอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ผมลืมบอกพี่ผมไปครับ
มันยังไงมันยังไงเนี่ย
ว่าคนนี้เขาลิ้นไก่สั้นครับ
ไอ้พระเอกชักกระตุกนางเอกลิ้นไก่สั้น
ครับผม
แล้วดูแล้วมันจะมันตรงไหนเนี่ย
ยิ่งดูยิ่งสนุกครับ
ก็มันพูดมาผมฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวผมแปลให้
ออีอา
สวัสดีค่ะ
อูเอีย
อ่ะ
เออาเอ
เขาว่า
หนูเป็นนางเอก
อ๋อ
โอ้ ไออีอูไอเอ็นไอ
อ่ะ
ไป
นัดแฟนไว้
นัดกับแฟนไว้
อาไออูอัง
จะไปดูหนัง
ไปดูหนัง
ครับ
แล้วหนูชอบดูหนังอะไรอ่ะ
อูอ้ออ่างอี
ไอ้ พูดจัดทะลึ่งกันมาเนี่ย
หนังผีครับหนังผีลิ้นไก่สั้นเอาหูเป็นกลาง
พูดกันไปชัดอยากจะดูหนังผีอีกไปดูเรื่องอะไรจ๊ะ
อะแอะเอ๋ยเอ๋อ
มันแอบอยู่ในหอและอะไรแอบอยู่ในหอ
อี
ผี
ผีครับผี
บอกไม่จำเป็นไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูด
หนูเคยเห็นผีเหรอ หน้าตามันจะน่ากลัวมาก
หน้ายังไงครับ
หน้าผี เฮ้ยเปลี่ยนหน้าซะแล้วจะบ้าเหรอ
เป็นจังหวะเดียวที่เราเลย
มีอะไรเจรจา
ไม่น้องนาง
เดี๋ยวเจรจา
มา มาเป็นเมียเราใช่ดิ
เร็วเร็วตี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 
โอ้โห ไอ้หนู นี่มันไม่ใช่เวลาชักมึงจะมาชักอะไรตรงนี้ล่ะ ประคองไว้ในมือประคองไว้ในมือ
ครับผมโอเคครับ
ประคองไว้ใครออกนะ
ดาวร้ายครับ
ดาวร้าย
ดาวร้ายประจำทีมงานไอ้ตัวนี้มันโหดมันเหี้ยมน่ากลัวเจอใครไม่ได้มันจะฟันมันจะฆ่าให้หมดมันโหดมันเหี้ยมมีอำนาจที่สุด
ภาคไม่ได้ดูเลย
ทำไมครับ
ไหนอะยืนหงอยอย่างเงี้ยมันโหดเหี้ยมตรงไหนเนี่ย
มันมีเวลาโหดเหี้ยม
แล้วเวลาไหนมันจะโหด
ห้าสี่สามสอง
อาบาลาบาอาลาบา อาบาลาบาโอบาบา มา
โอ้โห สุดยอดเลยลูกเอ้ยวันนี้โชคดีของพ่อแล้วมาเจอลิเกอังกฤษ
โอ
อังกฤษเนี่ยมันเป็นใบ
เฮ้ย เป็นใบ้เหรอไอ้นี่ชักกระตุกไอ้นั่นลิไก่สั้นไอ้นี่ก็เป็นใบ้
เป็นใบ ครับ
ดูต่อนี่จะบ้ากันทั้งโรงไหมเนี่ย
ดูยิ่งดูยิ่งสนุกครับ
ดูยังไงเนี่ย
เอาอะมา
คนดู
ฮะ
เขาว่าไงเขาว่าไง
คนดู บอกคนดูคนดู
เอา
คนดู
อ๋อเอา
สวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไอ้เอาไอ้นี่โอ้ยโอ้ยนะเอาไว้ไว้นี่ไว้
บอกให้
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับใจเย็นไม่ใช่เขาบอกให้พี่ร่ำรวย
อย่างนั้นเหรอ
ครับผม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับไม่เชื่อเดี๋ยวพูดใหม่
เออ
อืม
พูดเขาใหม่
เอามา เอามามา เอามา
ขยันพูดซะด้วย
ครับโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้โอมาพูดกันว่าโอ ไอโอเอาไอโอไปอ่ะโอเอโอไอโอ
อันนี้ป่ะ
บอกให้อยู่เฉยๆเราจะยุ่งกับเขา
ให้ดูให้ดู
เออ
ไอ้ดู
เอาโอมา
ก็เล่นไปดิ
เอาไอโอเอามาเอาไอโอมา
ก็กูดูของกูอย่างนี้
โอ้
เอาไอ้ ไอ้ไอ้อะไรเนี่ย
พี่มันเป็นใบ้ครับ
มันด่าผมเมื่อกี้มัน
ไม่ได้ด่า
เมื่อกี้มันพูดเอสเอ
มันไม่ได้ด่ากันบอก
โอ้โห ไอ้น้องเล่นไปเลยอย่าไปยุ่งกับพี่ นั่งดูล่างนั่งดูล่าง
เอามา
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอามา อืมอ่าโอ้ย
โอ้โหรันทด
โอ้อาไป ไอ้กูหวยกันกูเอา เอาโอ้ไม่ครับวะ ไอ้กูงู โอ้ยไม่เนี่ยนะ
ที่เจ้าพูดมามันก็มีเหตุผล
เฮ้ย
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้โอ้ไอ้โอ้
มึงไปมึงไปคุยกับคนอื่นบ้างเหอะ อะไรอ่ะ
อ้าว
ที่ฟ้องอีก
เอาโอ้ยเอาโอ้
ก็ไปคุยกันที่กูไม่เกี่ยว
เอาโอ้ยเอาโอ้ย
คุยกับใครอ่ะ
เอาโอ้ย
อะไรของกู กูจ้างมึงมาแล้วเนี่ย
เอาโอ้ยเอาเอีย เอีย
อะไร
โอ้
ไอ้ตะพอ
มันบอกว่ามีเรื่องแน่เสร็จ
โอ้เข้าใจ
เจ้าภาพบอกด้วยเจ้าภาพ
เอาโอ้มาวะ
เฮ้ย ไม่ได้
อีเอาไอ้เอ๋ยเขาอ่ะ
แม่นางคนนี้คือเมียเรา
เอาโอ้ยมาแอลแอล
ใครเหยียบรถทับแมว บ้าเหรอแม่นางคนนี้คือเมียของเรา
ไอ้โอ้ยกูไม่เอาไอ้
ไม่
ไม่ไม่คุยกันไปไปโอ้ยโอ้ยเอาไอ้เอาไอ้โอ้ย อ้าว
ขยันพูดด้วย ยังไงก็แล้วแต่ วันนี้แม่นางคนนี้จะไปกับเจ้าไม่ได้
ตาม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 
แหล่สู้กันเลยแหล่สู้กันเลยลูกพ่ออยากดูแล
โอ้
ได้ดูแล้ว
ได้เป็นเรื่องแล้ว
โอ้โห โอ้โห บอกให้เราไปเดี๋ยวมึงจะเสียวันนี้ต้องเพลียต้องตายเป็นผี
อาโอบาอาอา อาอาอาโออาอาอาโออาอาไปอะ
ไม่จริงไม่จริงวันนี้ต้องตาย
โอ้ยอาโอบา
ตายแน่นอน
ไม่ก็มา
บอกเลยมึงกลับไปซะ
โอ้ยมาโอ้มา
ไม่ไปไม่ได้
โอมาโอมา
อ่า ถ้าขนาดเนี้ยมึงเอาไปเถอะ โอ้โห แม่นาง มาดิ เราให้แม่นางตัดสินใจ ระหว่างไอ้ใบ กับข้า แม่นางจะเลือกใคร คุยกับมาดิ
เอาก็เหรอ
อาโอมาโอมา
โอ้ยวันนี้จะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยสองตัวเนี่ย
เอาโอ้ยมาโอ้ยโอ้มามา
อันนี้เอางี้กูเพิ่มให้อีกหมื่นมึงเลิกตอนนี้เลยไป มันไม่เสียดายเงินลูกกงตรง
ขอบคุณครับ
เป็นแสนสามมึงเอาไปซะ
โอ้ย
โอ้ยพี่เอาโอ้ย
เอายังไม่ทันได้ตบรางวัลเลยนะลูก ไปเลยลูกไป พอแล้วกูไม่ดูพวกมึงแล้วมึงออกจากร้านกูไปเลยออกไปเลย
กราบขอบพระคุณครับที่
มึงไม่ต้องลากูเลย ไปเลย
เนี่ยพ่อ
ตายแล้วแล้ววันนี้จะแก้บนยังไงเนี่ย
ผมหาดีกว่านั้นอีกพ่อ
มีลิเกเหรอ
โอ้ยลิเกอินเตอร์พ่อ
มาจากต่างประเทศ
น่าเดี๋ยวพ่อดู
เทพบุตรผิวบางว่าลิเกต่างประเทศ
My name is so proud that you come to my world. It's alright if you see me.
เป็นไงพ่อ
It's a
ไม่มีใครแล้วลูก
เป็นไงบ้างครับ
It's a wonderful thing.
เหลือเรากับมันแล้ว มึงอย่าอยู่เลย ฮะ
It's a rainfall.
อ้าวเฮ้ย
ไปแล้วออกแล้ว
ตายเลยลุกไปดื้อๆ
ไปแล้ว
พวกเราเซ็งเซ็งเซ็ง มันมันมันพวกเรามันมันมัน